Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีสิงห์ประจำเดือนกรกฎาคมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์นั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเอง นี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะโอเค ส่วนแรกนี้อาจารย์ก็จะขอดูดวงในอดีตนะคะไล่เลียงไปจนถึงปัจจุบันอนาคตของชาวราศีสิงห์นั่นเองนะ ไพ่ใบแรกของชาวราศีสิงห์ในอดีต The Fool 4ถ้วย 2ดาบ 8ถ้วย และก็ต่อมาด้วย The Emperor สำหรับไพ่ The Fool จริงๆแล้วชาวราศีสิงห์ในช่วงอดีตที่ผ่านมาคุณเป็นคนที่แบบอาจจะออกแนวชิลๆแนวสนุกสนาน แนวผจญภัยชอบการเดินทางเป็นชีวิตจิตใจนะคะหรือการเดินทางส่วนใหญ่ของชาวราศีสิงห์นั้นทำให้คุณมีความสุขทุกครั้งนะจะเป็นคนประมาณนั้นแล้วเวลามีความรักเนี่ยถ้าเกิดว่าคนรักนะคะมาควบคุมชีวิตของคุณหรือมาจู้จี้จุกจิกนะคะมา control ชีวิตของชาวราศีสิงห์คุณจะรู้สึกแบบอึดอัด ขึ้นทันทีนะคะจากการที่แบบคุณรักเขามากๆหรืออะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจที่มีเขาอยู่ในชีวิตด้วยซ้ำไปนะแทนที่จะทำให้คุณนั้นรู้สึกสบายใจนะ ไม่ชอบให้แฟนหรือใครก็ตามมาบังคับ นะฉันเป็นสายชิวๆฉันเป็นสายแบบแนว adventure แนวแบบ ฉันสบายใจฉันก็ทำอะไรอย่างเงี้ย ต่อมา เป็นไพ่สี่ถ้วย จริงๆแล้วคือไพ่ใบนี้นะชาวราศีสิงห์นั้นนะคะก็ ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ขี้เบื่อง่าย ในเรื่องของความสัมพันธ์หลายๆทีคุณอาจจะมีการคบหาดูใจกับใครอยู่ในช่วงอดีตที่ผ่านมาแล้วคุณรู้สึกว่า มันไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นไหมไม่มีอะไรที่แบบท้าทายกับความรักความสัมพันธ์นะคะในช่วงนั้นของคุณเลยอะไรอย่างเงี้ยคุณจึงรู้สึกแบบ เบื่อหน่ายเป็นเซ็งๆเป็น ไม่กระตือรือร้นอะไรเลยอะนะคะเป็นประมาณนั้น และสำหรับคนโสดชาวราศีสิงห์อาจารย์รู้สึกว่าคุณค่อนข้างเป็นคนที่เลือกพอสมควรนะคะเป็นคนที่ ถ้าเขาคนนั้นเข้ามาในชีวิตของคุณหรือเขาเข้ามาจีบคุณหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าไม่ตรงตามสเปคที่คุณคิดไว้เนี่ยคุณก็จะไม่เปิดใจยอมรับพวกเขาเหล่านั้นเข้ามาในชีวิตเลยนะคะนะมันเป็นแบบนั้นแล้วก็สำหรับไพ่ใบนี้อีกอย่างหนึ่งอยากจะแนะนำคุณนะคะ เนื่องจากว่า ชาวราศีสิงห์จากที่ดูไพ่ใบนี้คุณเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมากๆนะคะว่า ฉันนี่แหละ จะสามารถหาคนที่ใช่จะสามารถหาคนตามสเปคที่ฉันต้องการได้ นะคะจนกว่าฉันจะหาเจอฉันจึงจะเปิดใจ นะคะจึงทำให้ชาวราศีสิงห์นั้นโสดมาจนถึงทุกวันนี้ก็มีเช่นเดียวกัน ต่อมาเป็นไพ่สองดาบ ใบนี้นะคะสำหรับชาวราศีสิงห์คนใดที่ มีโลกสองใบนะค่อนข้างที่จะวุ่นวายนิดนึงในอดีตเนาะก็ประมาณว่าคุณก็เลือกไม่ได้คนนึงก็ใช่คนนึงก็รักคนนึงคุณก็แคร์เขานะหรืออะไรประมาณนี้มันทำให้คุณเลือกไม่ได้นะ บางทีคุณปิดหูปิดตาตัวเองเลือกที่จะคบกับคนสองคนในเวลาเดียวกันไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้ชาวราศีสิงห์นั้นแบบ กลายเป็นคนจับปลาสองมือมีโลกสองใบไป ก็มีหลายคนเช่นเดียวกันในกรณีนี้นะแต่สำหรับใครที่แบบรักเดียวใจเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ลอยตัวไป นะ ต่อมาเป็นไพ่8ถ้วยในอดีตของชาวราศีสิงห์ไพ่ใบนี้ก็บอกให้รู้ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นเดินหันหลังให้กับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เรียบร้อยแล้วเพราะว่ามันเป็นไพ่ในอดีตนั่นเองนะเดินจากมาหรือบอกเลิกอีกฝ่ายหนึ่งทั้งๆที่ตัวเองนั้นก็ยังรักหรือ มีความรู้สึกดีๆให้กับอีกฝ่ายหนึ่งอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคนที่เดินจากมาคนที่บอกเลิกนี้เป็นคนที่เจ็บที่สุดนะในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ นะคะแล้วก็ ฉันกลับมารักตัวเองฉันกลับมาโฟกัสตัวเองนะคะแล้วก็มีหลายๆเรื่องที่แบบจะต้องจำใจที่จะต้องออกมาจากจุดนั้นน่ะ มันเป็นความรู้สึกแบบนั้น ต่อมาเป็นไพ่ The Emperor เป็นไพ่ประจำราศีเมษมีชาวราศีสิงห์ที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีเมษอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันคือผู้หญิงชาวราศีสิงห์ในช่วงอดีตที่ผ่านมานะคะ70%เคยมีโอกาสคบหาดูใจกับผู้ชายที่อายุมากกว่าคุณและแถมเขาน่าจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาและต่างวัฒนธรรมด้วยเช่นเดียวกัน นะผู้ชายคนนี้นะดูเป็นคนที่เคร่งขรึมดูเป็นคนที่ดูมีวุฒิภาวะดีและหลายครั้งหลายๆที่เขามีคำแนะนำดีๆให้กับคุณบางทีคุณก็อาจจะตีความหมายผิดไปบ้างเขาอาจจะจู้จี้จุกจิกกับคุณไปบ้างหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่าตีความหมายผิดนะคะให้ตีความหมายเป็นประมาณว่าเขา เขาโตกว่าเราเขามีประสบการณ์ในชีวิตกว่าเราหรืออะไรเงี้ยเขาอยากจะแนะนำสิ่งดีๆให้เราคิดแบบนี้ดีกว่า โอเคต่อมาคือผู้ชายชาวราศีสิงห์ไพ่ใบนี้นะคะคือคุณเป็นผู้ชายที่อยากเป็นช้างเท้าหน้าอยากเป็นหัวหน้าครอบครัวอยากมี power เหมือนเป็นราชสีห์หรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบ ควบคุมหรือเป็นจ่าฝูงของ อะไรนี่แหละนี่ค่ะทำให้คุณรู้สึกแบบมี power ขึ้น นะ การที่แฟนหรือคนรักของผู้ชายชาวราศีสิงห์นั้นจะต้องมีการเชื่อฟังในเรื่องของคำพูดในเรื่องของการกระทำของคุณถ้าคุณพูดหรือตัดสินใจอะไรให้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่คุณจะมอบให้อะไรประมาณนี้เลยนะ ค่อนข้างที่จะแบบ อยากเห็นตัวเองเป็นแบบผู้นำอะไรอย่างเงี้ย โอเคนี่คือไพ่ในอดีตนะคะของชาวราศีสิงห์ส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุน้ำราศีธาตุลม และก็ราศีเมษ ต่อมาเป็นไพ่ในปัจจุบัน ของชาวราศีสิงห์ค่ะ ไพ่ในปัจจุบัน ใบแรกคือ King of Pentacles สี่ไม้8เหรียญ8ถ้วยขึ้นอีกแล้วนะแล้วก็ Knight of Wands นั่นเองนะ โอเคสำหรับไพ่ใบแรกในช่วงปัจจุบันของชาวราศีสิงห์ผู้หญิงชาวราศีสิงห์มีโอกาสที่จะได้คบหาดูใจกับผู้ชายที่มีอายุมากกว่าคุณแต่เขามีวุฒิภาวะมีหน้าที่การงานมีหน้าที่การงานที่มั่นคงหรืออะไรก็แล้วแต่รวมไปถึงเขาอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการเป็นนักธุรกิจนะคะเกี่ยวกับ อะไรอะเกี่ยวกับหุ้นเกี่ยวกับที่ดินเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์อะไรประมาณนี้ ก็มีส่วนที่ทำให้เขามีความมั่นคงอยู่นะคะในเรื่องของสาขาอาชีพของเขา นะแล้วถ้าเขามีกำลังเงินกำลังทรัพย์มากพอเขาก็สามารถ support หรือว่าเป็นสายเปย์ให้กับผู้หญิงชาวราศีสิงห์ได้เช่นเดียวกัน โอเคนะต่อมาก็จะเป็นผู้ชายชาวราศีสิงห์ ไพ่ใบนี้คือจริงๆแล้วคุณโฟกัสไปในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของการเงินโดยเฉพาะคนที่เป็นนักธุรกิจ ราศีสิงห์ผู้ชายเนี่ยนะคะจะให้ความสำคัญกับในเรื่องของการลงทุนการที่ทำให้ตัวเองมีความมั่นคงมาเป็นอันดับหนึ่ง รองลงมาค่อยคิดในเรื่องของความรัก นะคะความรักไม่ได้มาเป็นอันดับหนึ่งของผู้ชายชาวราศีสิงห์นะ ในช่วงปัจจุบันนะในเรื่องเงินเรื่องการลงทุนเรื่องอะไรประมาณนี้จะมาเป็นอันดับแรกเลยคิดในเรื่องเงินเงินทองทองเรื่องการลงทุนไว้ก่อน นะ ต่อมาเป็นไพ่ สีไม้นะคะสำหรับไพ่ใบนี้มีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์นะคะจะเป็นในเรื่องของการบางคนอาจจะมีการวางแผนที่จะปลูกบ้านใหม่สร้างบ้านใหม่หรือขยายธุรกิจขยายกิจการเกี่ยวกับที่อยู่อาศัย นะก็มีผู้คนมาแสดงความยินดีนะคะมีการเฉลิมฉลองมีงานเลี้ยงสังสรรค์อะไรกันก็เกิดขึ้นได้บางคนอาจจะมีงานเลี้ยงในรูปแบบของ เขาเรียกอะไรมีการขึ้นบ้านใหม่ทำบุญใหม่หรืออะไรประมาณนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะ ต่อมาเป็นไพ่8เหรียญ คุณเป็นคนที่ขยันขันแข็งอยู่แล้วในช่วงปัจจุบันนี้นะแล้วคุณมีมากกว่า1งานมีงานประจำอยู่แล้วมีงานอดิเรกแล้วก็งานออนไลน์งานอื่นๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยจะทำให้ชาวราศีสิงห์นั้นแบบ คือขยันมากนะคะแล้วก็สร้างเนื้อสร้างตัวอยากเห็นตัวเองนั้นมีความมั่นคง ในช่วงที่ตัวเองกำลังมีกำลังวังชากำลังมีสุขภาพดีเนี่ยชาวราศีสิงห์จะรีบสร้างเนื้อสร้างตัวเป็นพิเศษ นะคะแล้วก็อีกคนนึงพยายามที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวให้ตัวเองมีความมั่นคงแล้วก็สามารถที่จะ ไปมีครอบครัวในอนาคตวางแผนที่จะมีครอบครัว วางแผนที่จะ มีการเก็บเงินหรืออะไรสักอย่างในอนาคตเนี่ยชาวราศีสิงห์คิดแบบนี้ ตลอดจึงทำให้ชาวราศีสิงห์นั้นทำงานหนักแล้วก็ขยันมากๆต่อมาเป็นไพ่8ถ้วยอีกแล้ว คือจริงๆนะไพ่ใบนี้อีกนัยยะสำคัญคือสามารถอ่านได้ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นเดินหันหลังหรือเดินจากมานะคะจากมาแล้วก็กลับมารักกลับมาโฟกัสกับตัวเอง นะฉันสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองได้แล้วโดยที่ไม่มีคุณ ในชีวิตหรืออะไรก็แล้วแต่หรือเป็นความสัมพันธ์ที่จบกันแบบงงๆห่างหายกันไป ไม่มีการติดต่อไม่มีการสื่อสารหรือบางคนอาจจะด้วย เวลาที่ต่างกันนะคะคนที่อยู่ต่างประเทศอะไรเงี้ยเราเป็นเวลากลางวันเขาเป็นเวลากลางคืนหรืออะไรเงี้ยเวลาทะเลาะกันไม่เข้าใจกันแล้วก็ระยะทางมันไกลกันอีกอะไรเงี้ยอาจจะทำให้แบบห่างหายกันหายกันไปออกจากชีวิตกันก็ได้นะคะ ต่อมาเป็นไพ่ Knight of Wands สำหรับไพ่ใบนี้การเดินทางเนี่ยชาวราศีสิงห์ค่อนข้างที่จะมีการเดินทางค่อนข้างเยอะในช่วงปัจจุบันนี้โดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานนะคะการไปลงพื้นที่บ้างแหละการไปสัมมนาการไปออกบูธออก มีโปรเจกต์อะไรที่แบบจะต้องไปทำต่างจังหวัดไปต่างที่ต่างที่อะไรเงี้ยอาจจะทำให้ชาวราศีสิงห์ไม่ค่อยได้อยู่กับที่สักเท่าไหร่นักชีพจรลงเท้าในช่วงนี้นะคะนะถ้าบางคนอาจจะ มีการเดินทางทางรถทางเรือทางเครื่องบินอาจจะใช้ชีวิตอยู่ บนยานพาหนะซะเป็นส่วนใหญ่ก็ได้ในเรื่องของความรักอาจารย์รู้สึกว่าถ้าชาวราศีสิงห์รักใครหรือถูกใจใครคุณพร้อมที่จะ เข้าไปสารภาพรักหรือเข้าไปจีบเขาเลยนะคุณไม่ได้รีรอคุณไม่ได้รอแบบ แอบรักแอบปลื้มอะไรเงี้ยอันนี้คงไม่ใช่ไทป์ของชาวราศีสิงห์นะคะคือถ้าเราชอบปุ๊บถ้าเรารู้สึกดีๆแล้วก็เข้าไปจีบทำความเข้าใจทำความรู้จักกับเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะเป็นอารมณ์แบบนั้นมากกว่า หรืออาจจะตรงกันข้ามจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาจู่โจมเข้ามาจีบชาวราศีสิงห์เลยนะคะโดยไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยนะคะบางทีก็เข้ามาสารภาพเลยว่า ฉันแอบรักคุณนะฉันแอบปลื้มคุณนะฉันขอจีบคุณได้ไหมหรืออะไรประมาณนี้เลย นะโอเคนี่ก็คือไพ่ในปัจจุบันของชาวราศีสิงห์ส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุดินราศีธาตุไฟราศีธาตุน้ำนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ในเดือนกรกฎาคม ของชาว ราศีสิงห์ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะคะในช่วงอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้นะ ไพ่ใบแรก ในอนาคตอันใกล้โอ้โห อาจารย์ก็แปลกใจอยู่เหมือนกันนะได้ไพ่8ถ้วยนี่มาหลายครั้งอยู่ นะ ต่อมาเป็นไพ่4ถ้วย King of Cup 4เหรียญและก็ต่อมาด้วย1ไม้นะโอเค สำหรับไพ่ใบแรกคือไพ่8ถ้วย ที่ยังคงรู้สึกว่าบางคนมีความรักที่แบบมันยังคลาคาซังอยู่ นะคะบางคนยังรู้สึกว่าทำไมเขาถึงเดินจากเราไปเราทำอะไรไม่ดีเราทำอะไรบกพร่องเราบกพร่องในหน้าที่แฟนเราบกพร่องในหน้าที่ภรรยาหรือสามีหรือไม่บางคนพยายามที่จะขุนคิดที่จะหาคำตอบ ว่าทำไมเขาถึงเดินจากเราไปว่าทำไมเขาถึงบอกเลิกเรา อะไรอย่างนี้นะคะแต่จริงๆแล้วนะคะคือเขาเดินจากไปหรือหันหลังให้คุณก็เพราะว่าเขากลับไปรักตัวเองเขากลับไปอยู่จุดนั้นที่แบบเขาอาจจะมาจากจุดนั้นแล้วตอนมาคบกับคุณเขาอาจจะพยายามที่จะเปลี่ยนตัวเองอะไรบางอย่างนะคะแต่ว่าตอนนี้เขาเริ่มที่จะกลับไปเป็นตัวเองแล้วอะไรอย่างเงี้ยจึงทำให้สามารถ ไม่สามารถที่จะ ปรับตัวหรือ อะไรก็แล้วแต่ เข้ากันกับคุณได้ นะ เราจะคบกับใครก็ตามนะคะควรที่จะแสดงความเป็นตัวเองออกมาตั้งแต่ทีแรกนะคะอย่าฝืนอย่าแกล้งทำนะคะเพราะบางทีการที่เราฝืนการที่เราไม่เป็นตัวของตัวเองวันหนึ่งเราก็ต้องแบบ เดินจากไปแบบนี้แหละนะคะนี่ก็คือไพ่8ถ้วยนั่นเองเนาะ ต่อมาก็คือไพ่4ถ้วย ใบนี้อาจารย์อยากจะบอกคนโสดชาวราศีสิงห์คุณเป็นคนที่ช่างเลือกอยู่พอสมควร นะจากจนอดีตนะคะปัจจุบันแล้วก็อนาคตมีชาวราศีสิงห์หลายคนที่ยังคงโสดอยู่ก็เพราะว่าคุณค่อนข้างเลือกหรือเรียกง่ายๆว่าพิถีพิถันการที่ใครสักคนหนึ่งจะเข้ามานะจะต้องเป็นคนตามสเปคของคุณจะต้องเป็นคนที่ไลฟ์สไตล์นิสัยนั่นนี่คล้ายๆกันเข้ากันได้คุณถึงจะเปิดใจ นี่จึงทำให้คุณนั้นแบบบางคนอาจจะมองว่าโอ้ยคุณเลือกเยอะนั่นนี่ก็เพราะว่าคุณยังคงโสดอยู่ทุกวันนี้ไง นะบางคนอาจจะมีพูดแบบนี้กับชาวราศีสิงห์บ้างแต่คุณก็ไม่ได้แคร์อะไรนะเพราะว่าถ้าเลือกคบกับคนที่แบบไม่ใช่อะไรเงี้ยมันก็ฝืนความรู้สึกใช่ไหมนะคะชาวราศีสิงห์คือเป็นคนที่ชัดเจน และอีกกรณีหนึ่งของคนที่คบหาดูใจกันมานานอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายรู้สึกไม่ตื่นเต้นกับคู่รักของตัวเองแล้วก็ได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณอันตรายนะ ถ้ามีเวลาว่างมี กิจกรรมร่วมกันหรือไปเที่ยวไป อะไรอย่างเงี้ยก็คงจะดีนะคะทำให้ความรักมันมีสีสันตื่นเต้นขึ้นนะคะก็จะทำให้ความรักนั้นไม่น่าเบื่อนั่นเองเนาะ King of Cup ผู้หญิงชาวราศีสิงห์นะคะจะมีโอกาสหรือได้คบหาดูใจกับผู้ชายที่ดูเป็นผู้ชายเจนโทลนะดูเป็นผู้ชายที่สุภาพบุรุษ อบอุ่นอ่อนโยนกับคุณมากๆและเขามีความรักความหวังดีที่มอบให้กับคุณเขามีความเป็นผู้ใหญ่ในระดับหนึ่งเลยนะแล้วเขาให้ความสำคัญกับในเรื่องของ อาหารในเรื่องของการที่บางทีถ้าเขาทำอาหารเก่งเขาก็จะชอบทำอาหารการกินให้คุณกินบ่อยๆนะคะหรือ เขารู้ว่าร้านอาหารอะไรที่แบบอร่อยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะพาคุณไปกิน ฮะต่อมาคือผู้ชายชาวราศีสิงห์ไพ่ใบนี้นะคะบอกให้รู้ว่า เวลาที่คุณอยู่ในห้วงความรักนี่คุณจะเอาใจใส่แฟนเป็นอย่างดีเป็นผู้ชายอบอุ่นขึ้นทันทีนะคะดูเป็นความมีสุภาพบุรุษขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ย นะคะความรักเปลี่ยนเหมือนให้คุณเป็นคนที่อบอุ่นขึ้นอ่อนโยนขึ้นแล้วก็อยากจะดูแลใครสักคนหนึ่ง นี่คือแบบไพ่ถ้วยคือแบบมันดีกว่าไพ่เหรียญไพ่ ไม้ไพ่อะไรอย่างเงี้ยนะโดยเฉพาะไพ่เหรียญจะคิดเกี่ยวกับเรื่องการเงินการผลประโยชน์ต่างๆแต่ว่าไพ่ถ้วยนี่ถือว่าอบอุ่นใจนะคือเขามีความรู้สึกดีๆเลยล่ะนะ ต่อมาเป็นไพ่สี่เหรียญ ใบนี้อาจารย์อยากจะบอกว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นเป็นคนที่ขี้หึงขี้หวง นะแล้วเป็นคนที่ชอบกักความสัมพันธ์เอาไว้ด้วยหรืออาจจะออกเป็นแนวแบบ ไม่ยอมปล่อยอีกฝ่ายหนึ่งไปทั้งๆที่ตัวเองก็มีคนคุยคนคบอยู่หลายคนนะคะความรักแบบนี้ทำไมเห็นจะแก่ตัวจังเลยอะนะคะแล้วก็ บางทีนะเผลอๆเลิกกันไปแล้วก็ยังตามไปรังควานตามไปหวงก้าง ตามไปกักความสัมพันธ์ไม่อยากให้เขาไปมีคนอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ย ทั้งๆที่ตัวเองก็มีอยู่หลายคนนะคนแบบนี้ก็มีเช่นเดียวกันอันนี้อาจจะเป็นตัวชาวราศีสิงห์หรือคู่รักคู่กรณีของชาวราศีสิงห์ก็ได้นะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งชาวราศีสิงห์มีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะได้คบหาดูใจกับคนที่เขาประหยัด มัธยัสถ์เป็นคนที่ระมัดระวังในการใช้จ่ายเงิน ถ้าอะไรที่ไม่จำเป็นในชีวิตเขาเขาก็จะไม่ควักเงินจ่ายเลย นะคะพูดภาษาชาวบ้านก็คือขี้เหนียวว่างั้นเถอะ นะคะต่อมาเป็นไพ่หนึ่งไม้ ใบนี้นะคะคือคุณพยายามที่จะ เอาตัวเองไป เจอผู้คนสถานการณ์หรือโอกาสใหม่ๆในชีวิตเผื่อจะได้เจอคนใหม่ๆเผื่อจะได้เจอความรักที่แบบมันท้าทายขึ้นนะคะมันไม่น่าเบื่อมันอะไรสักอย่างหนึ่งโดยเฉพาะคนโสดนะคะคุณพยายามที่จะค้นหาอยู่นะคะสิ่งที่ใช่สิ่งที่เปิดโอกาสให้กับตัวเองคุณเป็นคนไม่ได้ปิดโอกาสในเรื่องของความรัก นะแล้วก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบวิ่งตามตลอดเวลาอะไรเงี้ยก็ไม่ใช่ นะแต่ก็เปิดโอกาสอยู่นะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่ามีบางคนหยิบยื่นโอกาสหรือพยายามที่จะเป็นพ่อสื่อแม่ชักให้เราแนะนำให้เราได้รู้จักกับคนนั้นคนนี้เขาเป็นคนดีนะอย่างนั้นอย่างนี้ ก็อาจจะมีแบบนี้เข้ามาด้วย นะในเรื่องของการทำงานไพ่ใบนี้อาจารย์เสริมนิดนึง คือคุณเป็นคนที่หัวสมัยใหม่นะเป็นคนที่กล้าทำในสิ่งที่แบบประสบการณ์หรือการทำงานอะไรที่ตัวเองไม่เคยทำก็ลองทำดูก็ถือว่าเป็นคนที่กล้าคิดกล้าทำกล้าลงมือ โอเคนี่ก็เป็นไพ่ในเดือนกรกฎาคม นะของชาวราศีสิงห์ส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุน้ำนะคะธาตุดินแล้วก็ธาตุไฟ ต่อมาขอสรุปไพ่ ให้กับชาว ราศีสิงห์ค่ะ 10 ไม้ 5 ไม้ และก็ต่อมาด้วย 4 ไม้ โอ้ไพ่ไม้หมดเลยนะสำหรับไพ่สรุปนะ จริงๆแล้วไพ่ไม้ต้องอ่านในเรื่องของการทำงานนะ แต่อาจารย์อ่านเกี่ยวกับความรักนั่นหมายความว่าคุณเป็นคนค่อนข้างที่จะแบกรับความรู้สึกอยู่พอสมควร มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นพยายามประคับประคอง พยายามพยุงความรักครั้งนี้เอาไว้อยู่ทั้งที่บางทีมันอาจจะล้มลุกคลุกคลานบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ยังพยุงก็ยังที่จะ อุ้มชูความรักครั้งนี้เอาไว้อยู่อะไรอย่างนี้นะคะ แต่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่พยายามอยู่คนเดียวนี่สินะคะ มันจึงทำให้รู้สึกแบบเหนื่อยจังเลยอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นตัวชาวราศีสิงห์หรือคู่รักของชาวราศีสิงห์ก็ได้ที่พยายามที่จะประคับประคองหรือพยายามที่จะพยุงความรักให้มันยังคงอยู่หรือ ไปให้มันตลอดรอดฝั่งหรืออะไรก็แล้วแต่ นะ แต่ก็ดูจากภาพแล้วก็เหนื่อยอยู่พอสมควรนะ โอเค ต่อมาเป็นไพ่5ไม้ ใบนี้อาจารย์อยากจะบอกว่าในเรื่องของการขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกันกับกลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง อาจจะเป็นกลุ่มเพื่อนทำงาน อาจจะเป็นกลุ่มญาติพี่น้อง กลุ่มคนในครอบครัวก็ได้นะสำหรับชาวราศีสิงห์ขอให้ใจเย็นลงนิดนึงนะคะ แถมคุณเป็นชาวธาตุไฟอีกด้วย นะ อาจจะทะเลาะกันหรือความคิดเห็นของคุณการกระทำของคุณอาจจะไปขัดหูขัดตาของใคร อาจจะแบบทะเลาะกันได้ง่ายๆนะคะ นะ บางทีคุณพูดหรือคุณทำอะไรไปสักอย่าง คุณไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไร แต่พวกเขาอาจจะคิดว่าคุณนั้นมีเจตนาร้าย อันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะคะ ต่อมาเป็นไพ่สี่ไม้ คือไพ่ใบนี้เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยบ้านพัก หรืออาคารอะไรสักอย่างหนึ่ง จะมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ ถ้าใครปลูกบ้านอยู่ ถ้าใครมีการขยับขยายอาคารบ้านเรือนหรืออะไรเงี้ย จะมีการทำบุญขึ้นบ้านใหม่ จะมีการเฉลิมฉลอง มีงานเลี้ยงกันเกิดขึ้น ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะนะมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นจากตัวไพ่ที่เห็น มีผู้คนมาแสดงความยินดี มีดอกไม้ มีช่อดอกไม้หรืออะไรสักอย่างหนึ่ง นะ โอเค นี่ก็คือไพ่สรุป ไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจ ไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือน ก่อนจากการฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ